อืม แดด แดดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย อาจารย์ทักมาบอกว่า ไม่มีคลาสวันนี้ครับ Morning ครับทุกคน เรียบร้อย เรากำลังจะแต่งตัวไปเรียนครับทุกคนแต่ว่า อาจารย์ทักมาบอกว่า ไม่มีคลาสวันนี้ครับ
ไม่มีคลาสวันนี้
โอ้ลมแรงมากครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ส่วนกลางของคอนโดแล้วครับเอ้ยเหมือนไม่ได้ เหมือนไม่ได้มาทำ vlog เรียน เหมือนมาทำ vlog รีวิวคอนโด ตอนนี้เราถึงแล้วครับ เพราะว่าจริงๆอะฮะอยากไปถ่ายที่มหาลัย แต่ว่าวันนี้เขายกคลาส วันนี้เขายกคลาสฮาร์ทก็เลย มานั่งอ่านหนังสือที่ส่วนกลางครับ อ่านหนังสือเสร็จแล้วครับ โคตรง่วง ทำอะไรต่อดี เราไปนั่งโง่ๆข้างนอกกันดีกว่าครับ อืม แดด แดดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย แสง แสงดีดีทุกคน เราจะถ่ายรูปเล่นดี ก็ตอนนี้ฮัทเพิ่งอ่านหนังสือเสร็จนะครับ เดี๋ยวฮัทจะไปซ้อมแล้วก็ ตอนกลางคืนค่อยมานั่งทำการบ้านครับ การบ้านเยอะ เยอะอยู่ เยอะเลยแหละ เจอกันครับ ตอนนี้ก็เราถึงที่ซ้อมกันแล้วเจอพี่จินพอดีเลย
เอ้ยทำไมเพิ่งมาไหนบอกว่าจะมาตั้งแต่เช้า
อ๋อเมื่อเช้าอ่านหนังสือมา
อ๋ออ่านเลยโทรปลุกแล้ว
อ่านหนังสือ อ่านหนังสืออ่านหนังสือมา
โอเคโอเค
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปซ้อมก่อนครับ
โอ้ยชี้อยู่ตรงเนี้ยได้ไอโปโปรู้แล้วก็ได้อยู่ตรงนี้
อยู่อยู่ยืนอยู่
อยู่ตรงนี้
ครับก็ตอนนี้ กำลังจะ ทำการบ้านครับ ซึ่งมัน ค่อนข้างจะเยอะครับ ครับเพิ่งทำการบ้านเสร็จครับ ไม่ไหวแล้วอะง่วงมากเลย ครับก็ฮาเพิ่งไปอาบน้ำมาครับหลังจากทำการบ้านมา ฮะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จหลังจากทำการบ้านมา เพิ่งอาบน้ำมาหลังจากทำการบ้านเสร็จ เออ เอาเป็นว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เป็น vlog พาไปเรียน ที่จริงๆฮาตั้งใจว่าจะพาไปที่มหาลัยแต่ว่า วันนี้ไม่มีคลาสก็ไม่เป็นไรครับ พาไปอ่านหนังสือที่ส่วนกลางแทน ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย